สวัสดีจ้าสุขุสุคน มาพบกับพลอย in UK นะจ๊ะ มื้อนี้พลอยก็มา holiday นะจ๊ะทุกคนมา holiday มาเที่ยว ประเทศเวลส์นะจ๊ะทุกคน ตอนนี้พลอยก็เดินทางมาถึงแล้วนะจ๊ะใช้เวลา นั่งรถ ประมาณ5 ชั่วโมงกว่าจ้ะทุกคน5 ชั่วโมงเกือบ6 ชั่วโมงรถติดพร้อมเนาะ เดี๋ยวตอนนี้พลอยก็มาถึงที่พักแล้ว แฟนเพิ่นจองเป็นคาราวานเนาะจ๊ะเห็นบ่จ๊ะแบบ คาราวานแบบ ข้างหลังพลอยเนาะจ๊ะเดี๋ยวพลอยสิมารีวิวให้เบิ่งเนาะว่าที่พักเป็นแบบใดเนาะจ๊ะทุกคน บ้านคาราวานก็สิเป็นหลังแบบนี้เนาะจ๊ะทุกคน เป็นหลังแบบนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นหลังที่พลอยอยู่เนาะจ๊ะพลอยสิพาเข้าไปเบิ่ง เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในก่อนเนาะจ๊ะนี่ก็เข้ามาข้างในเนาะ เข้ามาข้างในเปิดไฟก่อน ตอนนี้ก็เป็นเวลา6:30แล้วเนาะจ๊ะทุกคน6 โมงแลงแล้วเนาะ กว่าสิมาฮอดเนาะจ๊ะออกจากบ้านประมาณ10:30เนาะกว่าสิมาฮอดจ้ะ นี่ก็เป็นห้อง วางรองเท้าเนาะ นี่ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวจ้าทุกคนโต๊ะกินข้าว โต๊ะกินข้าวเนาะ อันนี้ภายในห้องก็สิเป็นแบบนี้ นี่ภายในห้องนะจ๊ะ มีโซฟา มีทีวี มีกีตาร์ มี ครัวในโตนะจ๊ะทุกคน มีห้องครัวในโตเนาะ ห้องครัว
เออกินน้ำในห้องน้ำ
<laughs> มีห้องครัวในโต มี เฮ็ดแนวกินได้นะจ๊ะ มีครบซุอย่างจ้ะ ซื้อแต่แนวมาเฮ็ดกินเนาะ มีครบซุอย่างเลย นี่ก็เป็น ครัวนะจ๊ะ ในครัวเนาะก็เป็นแบบนี้ พลอยลองเปิดไฟกัน เปิดไฟ นี่ จ้ะในครัวก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ในครัวมีทุกอย่างเนาะ มี ปิ้งขนมปัง มีไมโครเวฟ มีเตาอบจ้ะ ไปเดี๋ยว เฮาสิไปเบิ่ง ตรงนี้กัน นี่ก็เป็นห้องน้ำเนาะจ้ะทุกคน ห้องน้ำก็เป็นประมาณนี้เนาะ คาราวานหลังใหญ่อยู่ได้จ้ะทุกคนหลังใหญ่ ไปนี่ก็สิเป็นในห้องนอนนะจ๊ะนี่ ห้องนอนเนาะ เดี๋ยวพลอยเปิดไฟก่อน นี่เห็นบ่ ย่างเข้ามาก็จะเป็นห้องนอน ห้องนอนกับประมาณนี้จ้ะ ห้องนอน ห้องนอน ตู้เสื้อผ้า โอ้ห้องเสื้อผ้าโคตรใหญ่เลยจ้ะทุกคนมึง พลอยมา2 คืนจ้ะ2 คืน 3 วัน นี่ก็จะเป็นตู้กระจกเนาะ เห็นบ่ ตู้กระจก โอ้ มีห้องน้ำในโตพร้อมจ้ะทุกคน มีห้องน้ำสองห้อง ห้องน้ำในโตพร้อม ประมาณนี้จ้ะ ห้องน้ำในโตน้องหมากับมานํ จะไปทำอะไร จะไปอาบน้ำเหรอ จะไปอาบน้ำเหรอ เดี๋ยวเราจ้าประมาณนี้ หนึ่งห้องนอน สองห้องน้ำเนาะจ้ะหนึ่งห้องนอนสองห้องน้ำ มี They have toilet inside. อ๋อมีสองห้องนอน มีสองห้องนอนจ้ะทุกคน สองห้องนอน อันนี้เป็นห้องนอนเตียงคู่เนาะ มีเตียงคู่กับเตียงเดียว สองห้องนอน สองห้องน้ำ เนี่ยจ้ะ เป็นตาอยู่อยู่จ้ะทุกคนขันมาหลายคนก็สิโอเคอยู่ อันนี้มาแค่ พลอยกับแฟนแล้วก็มาเนาะจ้ะ นี่ย่างออกไปก็สิเป็น ห้องครัว โต๊ะกินข้าวนะจ๊ะ เดี๋ยวสิไปเบิง บรรยากาศข้างนอกกันเนาะจ๊ะว่าเป็นแบบใดเนาะ เดี๋ยวสิไปเบิงวิวกันว่าข้างนอกเป็นวิวแบบใดเนาะจ๊ะ ย่างออกมานี่ อันนี้ก็เป็น โดยรอบนะจ๊ะมี ปิ้งย่างก็ได้นะจ๊ะทุกคนนี่ เฮ็ดปิ้งย่างก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะ ข้างหลังนะจ๊ะทุกคนโต๊ะข้างหลังโต๊ะกินข้าวโต๊ะนั่งกินกาแฟเนาะ นี่มีสองโต๊ะจ้ะเห็นปะ ข้างหน้า นี่แล้วก็สิเป็นวิวน้ำตกเนาะจ้ะทุกคน เป็นวิวน้ำตกเนาะโอ้ยน้องหมามักได้จ้ะนี่ เห็นบ่ ไปได้เนาะ ประมาณนี้จ้ะ คาราวานนะจ๊ะ เด้แฟนสิพามาลงไปเล่นน้ำจ้ะทุกคน มันหิวน้ำนะ มันเพิ่งมาฮอดเนาะ สิถ่ายเบิ่ง จ้าทุกคน หลังจากรีวิวให้เบิ่งแล้วเนาะว่า บ้านหลังอันบ้านคาราวานอัน holiday ที่มาพักเป็นแบบใดเนาะจ้าทุกคน พลอยก็มา2คืน3วันเนาะจ้ะมาเที่ยวเวลเนาะเป็นครั้งแรกที่มาเที่ยวเวลเนาะจ้ะก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ5ชั่วโมงครึ่งเนาะจ้ะทุกคน พลอยมาอยู่แถว Snowdonia เนาะจ้ะทุกคน อยู่แถวนี้เนาะก็โอเคจ้ะทุกคนแบบที่พักก็สวยงามเนาะจ้ะตกแต่งมีครบซุอย่างเลย มีครบซุอย่างจ้ะทุกคนมีพลอยมักเวลาไปเช่าอยู่ไสก็ถ้ามีครัวให้นี่จะโอเคมากเลยจ้ะเพราะว่าพลอยมักเป็นคนแบบมักเฮ็ดแนวกินจั่งซี้เนาะจ้ะทุกคน แล้วก็มักเฮ็ดแบบแซนด์วิชไปย่างนำจั่งซี้เนาะเวลาเราไปย่างเราก็ มีอาหารไปนำจั่งซี้เนาะจ้ะพลอยมักเฮ็ดแบบนั้นเนาะ จ้ะทุกคนเดี๋ยว ถ้า พ้อกันใหม่วิดีโอหน้าเนาะจ้ะเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งหลังจาก คลิปนี้เนาะจ้ะทุกคนว่าเราสิไปเที่ยวไสเนาะจ้ะเดี๋ยวพ้อกันใหม่วิดีโอหน้าเนาะจ้ะสุผู้สุคนไปละจ้า